สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอวิทิวัฒน์กับอาจารย์ น นาคราชนะครับ เราคือปรมัยเมศวรนะครับ วันนี้ รายการเราจะมาพูดถึงเรื่องเหมือนเป็นการประชาสัมพันธ์บอกบุญนะครับ เรื่องของวัดดอกบัว เพราะว่าเราพูดถึงพระเดชคุณหลวงพ่อสร้อยไว้เยอะพอสมควร
เราบอกก่อนนะไม่ใช่ประการประชาสัมพันธ์ขายวัตถุมงคลนะ
ครับ ครับ
คืออย่างนี้ตอนที่แล้ว เราได้พูดถึงว่า วัดดอกบัว ที่หลวงพ่อสร้อยแม้กระทั่งตอนมรณภาพแล้วยังมีตำแหน่งเป็นสมภารวัด
ครับ
เป็นเจ้าอาวาสเป็นผู้ดูแลวัดดอกบัว
ครับ
แล้วเป็นวัดวัดเดียวที่ท่านเคยเอ่ยไว้กับลูกศิษย์ก็คิดว่าท่านห่วงมาก
ครับ
คือชินราชองค์ดำที่หลวงพ่อสร้อยท่านทำการหล่อหลอมไว้ตอนนี้เข้าใจว่าคนเข้าไปในวัดดอกบัวเนี่ย
ครับผม
จะเห็นพระพุทธชินราชเนี่ยสององค์
อืม
องค์เดิมเนี่ยที่อยู่ในศาลาไม้ที่เจ้าอาวาสปัจจุบันท่านเอามาไว้พร้อมกับรูปหล่อรูปเคารพของหลวงพ่อสร้อยกับหลวงพ่อใหญ่สวงเนี่ย
ครับ
องค์นั้นน่ะคือการหล่อดั้งเดิม
อืม
มันลั่นมันร้าวก็ใช้ไม่ได้
ครับ
หลวงพ่อสร้อยท่านก็วางมอบหมายให้ลูกศิษย์เนี่ยไปหล่อองค์ใหม่มามอบจำนวนมวลสารให้หล่อเป็นองค์สมบูรณ์มา
ครับ
เป็นสำริดในโบสถ์
ครับสวยมาก
เข้าใจป่ะใช่ถามว่าถ้าจะไหว้ให้ยึดในโบสถ์เป็นหลักเพราะนั่นคือพระประธาน
ครับ
องค์ที่หลวงพ่อใช้จริงๆแต่เมื่อพระประธานไม่สบายใจไหว้ในโบสถ์เสร็จปุ๊บมาไหว้ในศาลาไม้อีกทีหนึ่งก็ได้
ครับ ครับ
นะไหว้ก็คือจัดพุ่มดอกบัวเหมือนที่เราบอก
เราเคยพูดไปแล้ว
แล้วก็จุดธูปไหว้ตามที่บอกแล้วก็ปิดทอง9แผ่นตอนนี้ถามว่า
ครับ
ทำไมต้องเป็นชินราชองค์ดำทำไมต้องเป็นที่วัดดอกบัวทำไมไปวัดอื่นไม่ได้หรือ
ครับ อืม
มันคนละเจตนาการสร้างโอ้
ครับผม
หลวงพ่อสร้อยเองอย่าลืมนะว่าเป็นชาวเขมร
ครับ
แล้วโบสถ์ท่านที่วัดดอกบัวเป็นโบสถ์เพียงโบสถ์เดียวในวัดในจังหวัดสุพรรณบุรีที่เป็นโบสถ์ทรงเขมรคือเทวาลัยนะ
อืม
ไปดูดิเพราะตอนนี้เนี่ยปรมัยเมศวรคือในกลุ่มเราเนี่ย
ครับ
บูรณะเปลี่ยนหลังคาโบสถ์ซ่อมแซมทั้งโบสถ์บางกำแพงแก้วถนนรอบนอกกลุ่มปรมัยเมศวรเราทำอยู่
ครับ
ซึ่งตอนนี้ทางวัดดอกบัวยังขาดปัจจัยอยู่ประมาณ
ครับ
700,000คือทำรอบกำแพงแก้วรอบโบสถ์กับปรับคือภูมิทัศน์รอบโบสถ์ใช้เงินอีกรวมค่าแรงด้วยเกือบประมาณเกือบ 700,000ถ้าใครมีจิตศรัทธาอยากจะไปช่วยเชิญไปที่วัดไปเต้นยื่นความจำนงกับท่านเจ้าอาวาสได้เลยแต่กลุ่มปรมัยเมศวรเราทำของเราอยู่แล้ว
ครับ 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 อืม ครับ เราทำอยู่แล้วครับ
โอ้เชื่อไหม
ครับ
เมื่อก่อนกลุ่มปรมัยเมศวรกลุ่มเดิมคือกลุ่มมนตา
ครับ
เรามีสมาชิกกันเพียง100 กว่าคนเริ่มต้น
ครับ
เราสามารถสร้างโบสถ์ที่วัดวัดหนึ่งที่ต่างจังหวัดเสร็จได้ภายในไม่เกิน2 ปี
ครับอันนี้คือความ
ตั้งแต่เริ่มถมดินเลย
นะฮะ
จนฝังลูกนิมิตถวายให้คณะสงฆ์และเป็นวัดป่าคือพระปฏิบัติด้วย
ครับ อันนี้คือความภาคภูมิใจของเราชาวปรมัยเมศวรมาก
ใช่ แล้วจัดพระป่าเพียง2 ครั้งด้วยคน 100 กว่าคนเนี่ยโอ้แต่ตอนนี้ในกลุ่มปรมัยเมศวรมีถึงเกือบ300
ครับ ครับ
คน
ครับ
เรากำลังบูรณะเรา
ผู้บูรณะ
บูรณะโบสถ์วัดดอกบัวเพื่อเป็นการตอบแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อครอบหลวงพ่อสร้อย
ครับ ครับ
ที่ท่านมีความเมตตาที่ทำให้เราใช้วัตถุมงคลท่านแล้วชะตาชีวิตเราดีขึ้น
ครับ
แล้วเป็นโบสถ์ที่มันยังสร้างไม่เสร็จ
อืม
การบูรณะของเราครั้งนี้
ครับ
มีฉัตรยอดโบสถ์ด้วย
ครับ
ทาสีใหม่เปลี่ยนกระเบื้องจากกระเบื้องเป็นดินเป็นอันนี้เลยเป็นเซรามิก
ครับ
ก็ ทำหมดเลยบูรณะใหม่ทั้งหมดทา
อืม
สีใหม่หมดเลย
ครับ
งบประมาณก็ตกตีแล้วเกือบ3 ล้านทำใหม่หมดเลยตอนนี้ทำด้วยกลุ่มปรมัยเมศวรเพียง200กว่าคนเองโอ
ครับ ครับ
เชื่อไหมท่านั้นแล้วตอนนี้รายการปรมัยเมศวรเนี่ยถามว่าทำไม นับถือหลวงพ่อสร้อยถ้าคุณได้แฝนท่าน
ครับ
ได้เคารพบูชาท่าน
ครับ
แล้วทำตามที่เราแนะนำ
อืม
คุณจะไม่ไปไหนเลย
อืม
เนี่ยคือพระหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์เกิดมาเพื่อลูกศิษย์จริงๆแล้วหลวงพ่อสร้อยเสียชีวิตก็เพราะลูกศิษย์
ครับ อืม
นี่คนแก่คนเฒ่าแถววัดเลียบเขาเล่านะ
ครับ
คือหลวงพ่อสร้อยต้องเข้าใจก่อนว่าแล้วทำไมท่านมาอยู่วัดเลียบฟังก่อนนะ
ฮะ
โดยตามตำแหน่งฐานะของกรมศาสนาหลวงพ่อสร้อยนั้นได้ถือตำแหน่งครองสมภารวัดดอกบัว
ครับ
แต่ที่ท่านมาอยู่วัดเลียบนั้นคือท่านมาเป็นประธานสงฆ์
อืม
คือเจ้าวาดองค์สมัยก่อนสมัยนั้นก่อนหลวงปู่หอมเนี่ยที่เราจำไม่ได้
ครับ
มอบหมายให้หลวงพ่อสร้อยเนี่ยก่อนมาท่าให้ท่านเป็นประธานสงฆ์แล้วเจ้าวาดปัจจุบันเนี่ยเป็นเจ้าวาด
ครับ
หลวงพ่อสร้อยจะหาเงินจากการช่วยเหลือลูกศิษย์จากที่ลูกศิษย์ถวายจากวัดเลียบเนี่ยแบ่งปันไปบูรณะที่วัดดอกบัว
ครับ
เชื่อไหมโอ้หลวงพ่อสร้อยนั่งรับแขกที่โต๊ะเนี่ยสลบ
อืม
รับแขกจนสลบอ่ะ
ครับ
ลูกศิษย์ไม่หนีเลยเป็นร้อยเลย
อืม
ฟื้นมา ต่อ
อืม
เอ็งว่าคนเยอะไหม
เยอะ
นั่นแหละบารมีท่านแพ้แรงโอ้
อืม
พลังจิตเนี่ยจำไว้อย่างนะ ช่วยไปมากๆเข้าเนี่ย มึงไปแบกหามึงไปวิ่งเนี่ยเป็นสิบสิบปียังสู้ออกพลังจิตเพียงปีเดียวไม่ได้เลยนะ
อืม
ข้างในสังขารท่านทรุดโทรมหมด
ครับ
หลวงพ่อสร้อยเสียเนี่ยเสียชีวิตอายุ ก่อนควรเนี่ยเพราะว่าในความเข้าใจของเรานะ
ครับ
ใช้พลังจิตช่วยลูกศิษย์มากเกินไปบางอย่างไปฝืนกรรมเพื่อลูกศิษย์เพราะไอ้คำว่าสงสารลูกศิษย์นี่แหละ บางครั้งบางคราวอย่าลืมนะคนดวงตกเนี่ยมันตกเพราะที่มาที่ไปของกรรม
ครับ
แล้วการที่ท่านเอาตัวบารมีตัวท่านเองไปฝังแต่คนที่จะตายท่านทำไม่ให้ตายด้วยกรรมเนี่ย
ครับ
อายุท่านโดนลดนะ ในโลกวิญญาณไม่มีอะไรทำได้ฟรีนะโอ้
ครับ
ไม่มีฟรีนะ
ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอยู่แล้ว
ใช่
อืม
พอหลวงพ่อสร้อยแกก่อนมรณภาพแกปรารภว่าท่านก็ปรารภว่าแกห่วงที่วัดดอกบัวมาก
ครับ
ปรมัยเมศวรเราก็เลยเข้าไปดูแล้วบังเอิญเห็นโบสถ์ท่าน เสียหายก็ถามเจ้าอาวาสว่า
อ่า
อาจารย์ทำไมอาจารย์ไม่บูรณะโบสถ์ให้หลวงพ่อหน่อยบอกท่านบอกว่าโยม อย่าว่าแต่บูรณะโบสถ์เลย
อืม
กิจนิมนต์บางทีเดือนมีครั้งหนึ่งสองครั้งเองแล้วชาวบ้านแถวนี้ก็ยากจนนะใส่ซองบางที50
อืม ครับ
บาท
ครับ
ค่าน้ำค่าไฟวัดยังไม่มีเลย
ครับ
วันนั้นก็เกิดการรับปากก็ไม่เป็นไรเพราะอาจารย์เดี๋ยวผมจัดการเองตอนแรกๆเจ้าว่าท่านไม่เชื่อเราหรอก
อืม <laughs> ใช่ครับ
เพราะว่าใครไปพูดก็หายหมดอ่ะ
อืม
จนเราทำได้ทุกวันนี้ท่านก็ภูมิใจว่าท่านครั้งหนึ่งจริงๆเจ้าว่าปัจจุบันนะท่านไม่ได้ศิษย์หลวงพ่อสร้อยโดยตรงหรอก
ครับ
ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่ปึ้งวัดสวนหงส์แล้วท่านเป็นพระเรียนพระประเรียนแต่ท่านมาอยู่วัดเลียบเนี่ยก็คือได้ยินกิตติศัพท์แล้วหลวงพ่อปึ้งกับหลวงพ่อสร้อยเนี่ยสนิทกันมาก
อ๋อ ครับ อืม
ก็ท่านก็เลยไม่ได้มาดูแลที่วัดดอกบัว
ครับ
ท่านก็อยากจะทำอะไรให้ครูบาอาจารย์ที่ท่านนับถือนะแต่นี่แต่ว่า
ครับ
ท่านขาดปัจจัย
ครับ
บังเอิญปรมัยเมศวรเรานับถือหลวงพ่อสร้อยอยู่แล้วพอดีวันนั้น ฉันกับภรรยาไปเข้าไป
ครับ
เห็นเขาก็เลยรับปากก็มาชวนคนในกลุ่มเนี่ยเริ่มต้นในการจัดพระป่าครั้งแรกตอนนั้นได้1.9
ครับ
ล้านก่อน
ครับ
แล้วตอนหลังไปให้อีก200,000นะมั้ง200,000 ถึง 300,000 ตอนนี้มันจะขาดปัจจัยอยู่ประมาณ700,000 ที่ทำกำแพงแก้วกับปรับพื้นรอบโบสถ์
ฮะ ครับ ครับ
ตอนนี้มาที่มาที่ไป ชินราช องค์ดำที่วัดดอกบัว กับหลวงพ่อใหญ่คือพุทธนาถที่พิษณุโลกศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันไหมในความคิดเราแล้วว่าเหมือนกันแต่ถ้าบนบานศาลเก่าก็ได้เหมือนกันแต่หลักการไหว้ของหลวงพ่อสร้อยใช้แบบเนี้ย
ครับ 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 อืม
ทำแบบเนี้ย
ครับ
เป็นความเชื่อนะที่หลังไว้แล้วก็ได้ผลด้วยนะ
ครับ ครับ
สังเกตได้จากอะไรรู้ไหม จากการที่คนที่ดูรายการเราเนี่ยรายการปรมัยเมศวรเนี่ยแล้วไปไหว้ที่วัดดอกบัวตามที่ฉันแนะนำเนี่ยกลับมาดีทุกคนเลย
ครับ
แล้ววัดก็ได้ค่าที่ไอ้ค่าศรัทธาหยอดตู้เนี่ยโอ้เชื่อไหมวัดมีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
อืม
มีเงินทำนู่นทำนี่ได้เดือนละเป็นหมื่นเหมือนกันนะ
ครับ
รวมเดือนหนึ่งเป็นหมื่นเหมือนกันก็ถือว่า พวกท่านได้บุญกุศล
ครับ
เงินที่ท่านสละออกไปด้วยจิตนาเจตจำนงอันบริสุทธิ์เงินนั้นได้ทำนุบำรุงพุทธศาสนาวัดดอกบัว
ครับ ครับ
บุญกุศลนั้นจะส่งเสริมให้ท่านนั้นทำมาหากินไม่ติดไม่ขัด
ครับ
ไม่ฝืดไม่เคือง
อืม
ชินราชองค์ดำตอนครั้งแรกที่ฉันไปเลยฉันไปไหว้ก่อนเลยโบสถ์หลวงพ่อสร้อยฉันกล้ายืนยันนะหลวงพ่อสร้อยแกวางอาถรรพ์นะ
ครับ
เข้าใจคำว่าอาถรรพ์ใช่ไหม
ฮะ
คำว่าอาถรรพ์เนี่ยเหมือนกับการสมัยก่อนเขาจะสร้างบ้านแปลงเมืองเนี่ยเขาจะมีการเสี่ยงทายมีการวางอาถรรพ์เข้าใจป่ะเพื่อให้สถานที่นั้นอยู่แบบยาวๆอยู่แล้วร่มเย็นอยู่แล้วมีความเจริญ
ครับ
วัดดอกบัวโบสถ์วัดดอกบัวก็เช่นกันหลวงพ่อสร้อยท่านเป็นพระเขมรเองอย่าลืมนะโอ้ศาสตร์ในตำราพิชัยสงครามของเขมรหลวงพ่อสร้อยต้องรู้ในการวางอาถรรพ์สร้างบ้านแปลงเมืองที่ของวิชาเขมรเขาจะเรียกว่า
ครับ ครับ
อาถรรพ์บายนทม
อืม
ยกตัวอย่างว่าอารยธรรมของเขมรทำไมถึงเจริญรุ่งเรืองมาเป็นพันๆปี
ครับ
เองไปดูที่ฐานเนี่ย ที่ดีจะเป็นรูปโยนีนะที่มีทางออกไป8ทางนะ
ครับ อ่า
และสังเกตดูเทวาลัยทุกเทวาลัยที่เขมรจะต้องมีศิวลึงนะ
อ่าอ่า
พ่อกับแม่จะอยู่ด้วยกันมีแต่เกิดไม่มีดับ
อ่า อ่าฮะ
ศิวลึงแทนอวัยวะเพศชาย ฐานบ้างปลายมือฐานเทวาลัยนั้นคือแทนโยนี
ครับ
อวัยวะเพศหญิงคือแทนว่าคำว่าแม่
อืม
เมื่อศิวลึงกับโยนีอยู่ด้วยกันคำว่าตกต่ำไม่มีแล้วมันก็เป็นจริงตามนั้น
อืม
แล้วการก่อสร้างของเทวาลัยเขมรแค่เอาอิฐมาซ้อนอิฐนะโอ้ไม่มีตัวประสานแต่แม่งอยู่เป็นพันปีอ่ะ
ใช่ใช่
นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ไง
ครับ
หลวงพ่อสร้อยเอาศาสตร์นั้นมาสร้างโบสถ์ที่วัดดอกบัว
อืม
ถึงกล้ายืนยันว่าโบสถ์วัดดอกบัวเนี่ยทำไมถึงศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ถ้าใครได้ปฏิบัติกรรมฐานจะได้จิตระดับหนึ่งจะสัมผัสได้ทุกคนยืนยันเลยแล้ววิญญาณตรงนั้นเยอะมาก
ครับ อืม
เยอะมาก
แล้วตัวโบสถ์เองสวยมาก
สวยก็บอกแล้วไง
สวยมากไม่มีที่ไหนเหมือน
ในจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นโบสถ์เพียงโบสถ์เดียวที่มีความสวยงามเอกลักษณ์โดดเด่นมากไม่ใหญ่แต่สวย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้ว
สำหรับท่านที่ยังไม่เคยรู้จักวัดดอกบัวดูรายการนี้แล้วลอง search หาดูก่อนครับ
อยู่อำเภอบางปะมา เลี้ยวซ้ายเข้าไปในอำเภอบางปะมาเลย
อืม ครับ
พอถึงจะถึงสถานีปุ๊บเลี้ยวขวาไปอีกทีแล้วขับยาววัดจะอยู่ซ้ายมือ
ใช่ครับ
พอถึงวัดอะไรก่อนวัดแรกมารู้เพราะเลยไปนะก็วัดดอกบัวแล้ว
อ่าฮะ
ท่านลองไปสัมผัส
อืม
เวลาปรมัยเมศวรเนี่ยคือเราไปไหว้มาแล้วเราได้ผลโอแต่ที่การเรามาชักจูงเนี่ย
ครับ
คุณไม่ต้องเชื่อเรา
อืม
เอาเป็นว่าคุณผ่านไปคุณลองเข้าไปกราบเพื่อความเป็นสิริมงคลดู
ครับ
เผื่อตัวท่าน กับหลวงพ่อสร้อย มีบุญสัมพันธ์กันเคยเกื้อกูลกันมา
ครับ
สิ่งที่ท่านทุกข์อาจจะหายก็ได้เถอะมันไม่ได้เสียอะไรเลยแค่ดอกบัว10
อืมอืม
ดอก
ใช่ครับ
ทอง9 แผ่น ใช่ไหม
ใช่ใช่
เงิน12 บาทใส่ไป
แล้วโอกาสที่จะได้ทำบุญแบบเนี้ยไม่ได้หาง่ายๆด้วยมันเป็นจังหวะที่ดีด้วย
สูง การสร้างโบสถ์ใหม่โอหรือบูรณะโบสถ์นั้นบูรณะนั้นก็เหมือนกับการสร้างใหม่นะโอ
ครับ ครับ
ได้บุญเท่ากัน
ใช่
<coughs> อยู่ที่เจตนาคุณลองผ่านไปดูครับ วัดที่สร้างขึ้นมาเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาจริงๆแล้ววัดดอกบัว
อืม
ไม่มีผลประโยชน์เรื่องวัตถุมงคล
อืม
ยืนยันท่านเจ้าวาดใครไปทำบุญท่านเท่าไหร่ท่านแจกหมด
ครับ
แต่บอกก่อนนะ
ครับ
วัตถุมงคลที่ท่านเจ้าวาดแจกทุกวันนี้ไม่ทันหลวงพ่อสร้อยนะบางอย่างก็ทันนะถ้าไม่ได้โกหกนะเพราะเมื่อก่อนมีอยู่ช่วงหนึ่งวัดมีงานเนี่ย
ครับ
ท่านเจ้าอาวาสได้ไปตะเวนหาเช่าวัตถุมงคลตามชาวบ้านมาเหรียญวัดดอกบัวเอามาเก็บไว้แล้วพอมามีงานคนมาพันธภาพท่านแจกหมดเลยนะท่านแจกท่านไม่กำหนดราคาเลยนะ
ครับ อืม อืม
เพราะว่า ท่านเข้าไปแล้วท่านสบายใจโอ้เมื่อกี้บางข้าวอากาศมันจะอบอ้าวหน่อยนะแต่เพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
ฉันไปดูโบสถ์แล้วเนี่ยโทษนะจากพระเขมรองค์หนึ่งไม่ใช่คนไทย
ครับ
ไม่มีฐานะอะไรเลยกูมีเพียงวิชาและความจริงใจที่เคารพบรมศาสดา
อืม ครับ
หลวงพ่อสร้างวัดได้เยอะมากนะเป็นผู้อุปถัมภ์หลายวัดไม่ใช่เฉพาะวัดดอกบัวนะไม่ใช่เฉพาะวัดเรียบนะวัดป่าหลายๆที่ปากเกร็ดก็ใช่
ครับ อ่า ครับ อืม
วัดที่แถวศรีเกตสุรินทร์อีกหลายวัดนะ
ครับผม
ท่านไปวัดสาขาหรือวัดสาขาที่ท่านบูรณะดูแลอยู่เนี่ยเอ็งคิดดูนะ พระเขมรองค์เล็กๆตัวดำๆยิ้มผู้ก็ยังตกทองแดงอยู่เลย
อืม
แต่ทำไมคนนับถือมากนับถือหนาโดยเฉพาะคนที่ทันหลวงพ่อนะ
ครับ
ฉันรู้จักบ้านอยู่บ้านหนึ่งครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งโอ้นี่เราเป็นประสบการณ์นะ
ครับครับ
ไอ้สองพี่น้องเนี่ย ในฉายาวงการพระเนี่ยเขาเรียกกันไอ้แฝดนรก
<laughs> ครับ
คือปากมันหมา
อ่าฮะ
มันพูดไปเรื่อยมันเถียงคือมันไม่ค่อยเชื่ออะไร
อ่าฮะ
มันขายแต่มันก็ไม่เชื่อมันถือว่าพระขายแล้วกูได้เงินมากินคือจบไง
อืม
แล้วเด็กคนเนี้ยสองคนเนี้ยตอนเด็กๆเคยได้ไปเป็นเด็กวัดที่วัดเรียบ
อ่าฮะ
หลวงพ่อสร้อยยังอยู่นะ
ครับ
แล้วก็อานานามันทุกคนนะแล้วก็เพื่อนอานามันทุกคนนะไปบวชพระกับหลวงพ่อสร้อยทุกคนเลย
อืม
แล้วมาเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อสร้อยเนี่ยมีกิจวัตรอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าท่านรู้ว่าลูกศิษย์คนไหนจะสึกเนี่ย พรรษานี้นะ
ครับ
ท่านจะทำวัตถุมงคลเตรียมไว้ล่วงหน้าเลย
ทำให้เฉพาะตัวเลย
สมมติว่าผสมผงไว้ได้บาทเนี่ย
ครับ
ปั๊มได้เท่าไหร่ได้เท่านั้นแล้วท่านแจกแล้วมุดสึก3 องค์นั้นท่านแบ่งแจกหมดเลย3 องค์
ครับ
บางทีก็แจกคนมามั่งมาแถวที่บ้านบางว่ามากราบท่านบ้าง
อ่าฮะ
<coughs> วัตถุมงคลหลวงพ่อสร้อยจะเหมือนหลวงพ่อใหญ่สูงอย่างหนึ่งคือจะไปตกอยู่กับตัวบุคคลค่อนข้างเยอะ
อืม
พระบางอย่างในวงการพระไม่รู้จักก็มีแล้วแต่ว่าบางอย่างก็ปั๊มตาวัดไว้นะ และไอเด็กสองคนเนี่ยมันเคยเห็นว่า เจ้าอาวาสองค์เก่าวัดเรียบอ่ะ
ครับ
ก่อนหลวงพ่อสร้อยเนี่ย เคยเสกประหลัดขีกกับไปวิ่งชนกันในรางน้ำไหม
อืม
มันเอากระไดปีนขึ้นไปดูบอกวิ่งกันเหมือนมวยพลวัวเลยปึ้ง
อืม
ปึ้งมันเห็นเลยนะ
อืม
อันนี้เรื่องจริง
ครับ
แล้วก็ พวกน้ามันทุกคนที่ศึกมาจากหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อจะทำ เป็นยาเนี่ยเมื่อกี้เคยพูดเรื่องยาใช่ไหมตอนที่แล้ว
ครับครับ
ได้ยาเสน่ห์ ยาเสริมอำนาจวาสนา ยามทาให้มีกินมีใช้ <coughs> แล้วก็วัตถุมงคลและเอ็งเชื่อไหมโอ้ พวกน้าอาพวกไอเด็กสองคนเนี้ย ตั้งแต่หลวงพ่อสร้อยมรณภาพไม่เคยไปหาใครอีกเลย เขามีบ่าวเดียวอาจารย์เดียว
ครับ
แล้วโทษนะคนพวกนี้อย่าได้ขอซื้อเช่านะด่าตายห่าเลย <laughs> เขาจะให้กันด้วยความพิศวาสแต่ทุกอย่างในสายนี้จะมีการแลกเปลี่ยนกันด้วยเงิน
ครับ
ในสายกูเคยถามพ่อใหญ่สวงเคยถามครูบาอาจารย์ว่าทำไมผมเรียนทำไมผมต้องเสียเงินด้วยแกบอกว่า เป็นการทำการผาธิกรรมกันไป
อ๋อ
หมายความว่าถ้าข้าสอนเอง
ครับ
เอาวิชาไปในทางชั่วร้าย เองรับไปคนเดียวข้าไม่เกี่ยวเพราะทำผาธิกรรมกันไปแล้วเป็นสิทธิ์ของเองแต่ถ้าทำดีทำชั่วตกหรือขึ้นอยู่ที่ตัวเองแล้วการเรียนสายพระสิทธิมาเป็นอย่างนี้หมด
อ่า อืม
แล้ววัตถุมงคลทุกอย่างที่หลวงพ่อสร้อยพระใหญ่สวงฝากไว้ข้าเจ้าของเขาต้องผาธิกรรมด้วยเงินบางอย่างเขียนเป็นคำสั่งเลยนะ
ครับ
9,851 สมมตินะ
อ๋อ
<coughs> 10,000 หรือ 9,999 มีเขียนไว้ที่ผ้าที่ห่อเลย
ครับ อืม
แล้วเชื่อไหม ฉันได้ของจากพวกนี้มาฉันเอามาใช้เอามาช่วยคน เจริญรุ่งเรืองหมดเลยโอ้
ครับ อืม
ดีหมดทุกอย่างดีหมดเนี่ยคือที่มาที่ไปผมบอกว่าคนเราเนี่ยนะ ถ้าทำจิตใจเป็นกลางไม่ใช้มิจฉาทิฏฐิ
ครับ
เวลาศึกษาประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์นึกถึงให้ถึงแก่นแท้แต่กูมีความเชื่ออยู่อย่างพระที่เก่งๆเนี่ย
ครับ
ท่านจะทำของให้ลูกศิษย์ก้นกุฏิท่านถ้าไม่ให้ใช้ทั่วไปหรอกโอ้จำท่านไม่เลย
ครับ
จะมีของเฉพาะเฉพาะแล้วพยายามหาของประเภทนั้นใช้ได้รวยไวเพราะท่านมุ่งเลยท่านเน้นท่านรู้ว่าลูกศิษย์ท่านขาดเงินท่านเน้นเรื่องลาภสูงมาก
อืม อืม อืม
แล้วก็พระที่ไม่ยึดติดอะไรเลยหลวงพ่อสร้อยในตอนมรณภาพไม่มีเงินสักบาทนะโอ้
อ่า
ถ้าไม่ยึดติดไม่เอาอะไรทั้งนั้นทำนุบำรุงพุทธศาสนาหมดเท่านั้นแล้ว เมื่อฟังรายการของปรมัยเมศวร
ครับ
มีจิตที่คิดศรัทธาในองค์หลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อสร้อยวัดเลียบ มีคิดว่าจะช่วยท่านเพื่อสืบทอดพระศาสนา
ครับ
ให้วัดดอกบัวนั้นอยู่คู่พระพุทธศาสนา
ครับ
จนป่าศาสนาจะล่มสลายหรือว่าอยู่ต่อไปในภายภาคหน้า
อืม
ท่านมีจิตเป็นกุศล ขอให้ท่านผ่านไปที่วัดดอกบัวผ่านไปที่สุพรรณ
ครับ
ผ่านอำเภอบางปะมาลองเลี้ยวไปที่อำเภอบางปะมาแล้วลองไปกราบชินราชองค์ดำดูไปกราบรูปหล่อในศาลาไม้ก่อนก็ได้
ครับ อ่า
แล้วไปกราบชินราชองค์ดำไปบนบานศาลกล่าวขอดูเมื่อท่านสำเร็จ
ครับ
ก็เพียงแต่เงินนิดนึงท่านบริจาคให้วัดหรือว่าท่านไม่สะดวกก็ไม่จำเป็นต้องทำบุญที่วัดดอกบัวก็ได้
อืม
ทำบุญวัดไหนก็ได้ที่ท่านเห็นสมควรแล้วแบ่งอุทิศส่วนกุศลให้กับหลวงพ่อสร้อยบ้าง
ครับ
ท่านลองดูนะครับ พระที่เก่งกูจะพูดประจำโอ้พระที่เก่งเพื่อเราหายากมาก
ครับ อืม
สมัยนี้นะ
ครับ
ส่วนมากท่านจะเก่งเพื่อตัวท่านเองก็คือเหมือนกับยกตัวอย่าง อย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสายพระกรรมฐานเนี่ยท่านไม่เอาสิ่งที่ท่านบำเพ็ญมาช่วยคนเรามันฝางกรรมชาวบ้าน
ครับ
เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายพระอาจารย์มั่นภูริตโตเนี่ย
ครับ
ท่านตั้งบำเพ็ญเพื่อการหลุดพ้น
อืม
ฉะนั้นแล้ว มึงแฝงพระกรรมฐานเนี่ยนะขอร้องอย่างอย่าไปขอท่านเลยท่านช่วยไม่ได้หรอก
อืม
ท่านไม่ฝังกรรมใครเพราะว่าโอ้โหเอาภาบางองค์บำเพ็ญมาตั้งหลายภพหลายชาติเพื่อจะเข้าสู่นิพพาน
ครับ
มาช่วยมึงเพียงคนเดียวเพราะความสงสารไม่ไปแล้วเธอต้องไปอีกแล้วมาเกิดอีกแล้ว
อืม อ่า
ฉะนั้นแล้วถ้าจะแฝงพระให้ได้ผล กึ่งพระกึ่งเทพ
อืม
เข้าใจไหมหรือพระโพธิสัตว์
ครับ
พระโพธิสัตว์นี่บำเพ็ญไปด้วยช่วยคนไปด้วย
อืม
แต่พระอรหันต์ไม่เลยนะบำเพ็ญแล้วไปเลยนะถึงพูดอยู่ประจำว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านเก่งจริงแล้วเก่งเพื่อลูกศิษย์จริงๆอ่ะมีน้อยมากในสมัยนี้
ครับ
หลวงพ่อสร้อยถึงท่านจะดับขันธ์ไปแล้วก็ตามเข้าพระนิพพานไปแล้วก็ตามแต่ดวงจิตท่านยังเป็นห่วงลูกศิษย์ยังจุดธูปบอกขึ้นพานไหว้คือ บนได้ไหว้รับอยู่
อืม
ขอให้จิตเรานับถือท่านจริงวัตถุมงคลใดก็ได้เอาชิ้นหนึ่งพระใหญ่สวงก็ได้ชิ้นหนึ่ง
ครับ ครับ
มาขึ้นพานตามที่บอก
ครับ
หรือว่าลองไปกราบพุทธราชองค์ดำที่วัดดอกบัวดูจัดพานพุ่มดาวเรืองจุดธูป16
ครับ
ดอกเงิน 12 บาทปิดทอง9
ครับ
แผ่น
ครับ
คุณลองกลับมาดูที่พร้อมกับการนั่งสวดมนต์ภาวนาประกอบไปด้วยทำทานประกอบไปด้วยเนี่ยสิ่งที่คุณติดขัดมันหายไหม
อืม ครับ
มันขจัดปัดเป่าได้ไหม
ครับ
ทุกคนมีปัญญาโอ้แม้กระทั่งโอ้แม้กระทั่งอาจารย์ก็มีปัญญา
ครับ
รายการปรมัยเมศวรพูดเป็นกลางนะคุณเอาไปทดลองนี่คือหนทางออกหนึ่งในเศรษฐกิจสภาพปัจจุบัน
ครับ อ่า ครับ
จำไว้นะคุณ ไม่มีใครในโลกนี้ช่วยตัวเราได้
ครับ
นอกจากเราตัวเราช่วยตัวเราเอง
ครับ
อย่าไปหวังพึ่งคนนอกคุณ
ครับ
นี่คือสัจธรรมเหมือนโอหาเข้าโอเข้าไปในท้องนา
อ่าฮะ
โอหาปลาช่อนมาได้2 ตัว
ครับ
กับปลาซิว1 ถุง
อืม
โอจะเอาปลาช่อนมาให้อาจารย์กินเหรอแล้วโอกินปลาซิวเหรอบ้าเปล่า
ผมให้ครับ
ไม่ใช่ พูดถึงตามหลักมนุษย์อ่ะ
<laughs> ครับครับ
โอก็จะเอาสิ่งที่ดีที่สุดไว้ตัวเองไงดังนั้นจำไว้ว่าในโลกเนี้ยพึ่งใครไม่ได้หรอกโอ
ครับ ครับ
เราถึงคนไทยถึงต้องแบบมาพึ่งวัตถุมงคลเข้าหาพระ
อ่า
แล้วแม่งก็ว่างมงายมันเป็นทางออกของคนจนอ่ะ
อืม
เพราะอะไรมันพึ่งไม่ได้ไงโอ้เข้าใจแล้วยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้เกิดมิสเตอร์โควิดก็มาเนี่ย
ครับ
มึงรู้ไหม อย่างเองกับข้าอย่างพวกอย่างเนี่ยกูไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
ไอ้คนที่รับจ้างเช้าค่ำได้เงินเช้าค่ำได้เงินแล้วที่บ้านพักก็ไม่มีแม้ต้องเช่าบ้านอยู่
ใช่ใช่ อืม
แล้วเกิดอาการแบบนี้ซึ่งทางการท่านจำเป็นต้องทำ
อืม
คนประเภทนี้ตายอย่างเขียดเลยไม่ได้เกิดเลยอ๋อ
อืมใช่ใช่ใช่
และเข้าถึงแหล่งเงินค่อนข้างยาก
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ทุกวันนี้นะโอ้กูสวดมนต์ภาวนานะกูนั่งสมาธิกูแผ่เมตตานะกูทำยังไงก็ได้ขอให้คนประเภทนี้ขอให้พี่น้องชาวไทยขอให้พ่อแม่แม้กระทั่งมึงกับกูเนี่ยให้รอดพ้นให้ปลอดภัย
ครับ
ให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆได้บุญกุศลขององค์พระมหากษัตริย์ทุกๆองค์ราชนุกูลราชวงศ์ทุกองค์ที่มีบุญบารมีเนี่ยหรือพระสวามเทวาธิราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยอุทิศส่วนบุญกุศลแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรของประเทศไทยเนี่ยให้เขาอภัยให้ประเทศไทยทีหนึ่ง
อืม
ให้บารมีของราชวงศ์ให้บารมีของอริยสงฆ์หรือบารมีของครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือพระที่มีบุญบารมีเนี่ยเอาบารมีเหล่านั้นมาปกปักประเทศไทย
ครับ
ให้เจ้ากรรมนายเวรประเทศของประเทศไทยที่แม่งจองวันจองเกมจองกรรมจองเวรกับประเทศไทยเนี่ยให้มันผ่อนคลาย
อืม
ให้ชาวเราชาวไทยที่แม่งหาเช้ากินค่ำให้พวกแม่ค้าไอ้ที่แม่งไม่มีเงินทุนเนี่ยให้เขากินหยินได้ออนหนับคนระดับนี้โอ้ไม่เคยหวังรวย เอาแค่วันนี้กูมีเงินซื้อข้าวกินกูมีกับข้าวซื้อกับข้าวให้ลูกกูกินเขาพอใจแค่นั้น
อยู่รอด ครับ
เข้าใจไหมฮะ
ครับ
ขอร้องนะครับพวกที่ปฏิบัติธรรมถ้าคุณรักประเทศไทยจริงคุณแผ่เมตตามาเถอะให้กับพระเสื้อเมืองทรงเมืองและเจ้ากรรมนายเวรของประเทศที่ประเทศเราเคยไปรบราฆ่าฟันฆ่าคนนู้นฆ่าคนนี้เพื่อรักษาอาณาประเทศเราอยู่นั้นนั่นคือเจ้ากรรมนายเวรของประเทศเราหมด คุณอุทิศให้เขาเขาจะได้ปลูกพยาบ
อืม
อ่อนความอาฆาตพยาบาทต่อประเทศไทยลง
ครับ
และกรวดน้ำให้กับราชวงศ์ให้ราชวงศ์นั้นมีความอยู่เย็นเป็นสุขให้มีบารมีเพิ่มพูนขึ้นไป
อืม ครับ
บารมีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเจ้าท่านครองประเทศมันจะคุมมาเหมือนแสงออร่าเหมือนกะลาที่มันครอบประเทศไทย
ครับ
คนที่อยู่ใต้พระบารมี ทั้งบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และพระมหากษัตริย์นั้นจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขพร้อมกันนั้นเราถือสัจจะและศีลคู่กันไป
ครับ
ก่อนจากการโออาจารย์ฝากไว้ว่าประเทศไทยนั้น ไม่มีใครคิดร้ายกับประเทศไทยอาจารย์มั่นใจ
ครับ
มันแค่ต่างความคิดโอ
ครับผม
เข้าใจไหมเหมือนโอจะทำอะไรเพื่อประเทศเนี่ยก่อนที่อาจารย์จะวิจารณ์โอเนี่ยเราว่าดูผลงานก่อนดีกว่าไหม
ใช่ ครับ
เขาทำไม่ได้แล้วค่อยแนะนำแล้วถ้าเป็นผู้ใหญ่หรือใครก็ตามที่จะช่วย ประเทศชาติอะไรต่างๆเนี่ยถ้าคุณคิดว่าคุณช่วยจริงฟังสิ่งดีๆจากคนที่เขาติเตียนนิดนึงแล้วเอามารวมเป็นหนึ่ง
อืม
ชั่วโมงเนี้ย ไม่มีพวกมึงพวกกูแล้วโอ
ครับ
คนในประเทศไทย70กว่าล้านคน70กว่าจังหวัดที่พวกเดียวกันหมด
มีแต่พวกเรา
ใช่
<laughs> ครับ
จำไว้นะ กูมีความชอบธรรมอยู่อย่างกูรู้ว่าบารมีของพระมหากษัตริย์ทุกองค์โดยเฉพาะในหลวงรัชกาลที่9 บารมีท่านมหาศาล
ครับ ครับ
ปกปักรักษาแน่นอนขอให้คนเราช่วยกันเนาะเอาเป็นว่าตอนนี้เราผ่านแค่นี้
ครับผม ครับผม
ครับผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับก็คือเราจะทำตัวเป็นสะพานบุญก็คือประชาสัมพันธ์เรื่องของวัดดอกบัวที่สุพรรณบุรีนะครับถ้ามีเวลาอยากทำบุญนะครับ ลองไป
วัดดอกบัว
วัดดอกบัวไปสักการะพระพุทธชินราชองค์ดำซึ่ง
แล้วก็รายการเราละไมเมศวรเนี่ยทุกคนที่ดูเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ต้องรัก
อ่า
เอานิดนึงแค่หันมาดูนิดนึง
<laughs> ครับ
แล้วก็ท่องวัดตลับปรมัยเมศวร
<laughs>
รักปรมัยเมศวรน้อยๆแต่รักนานๆเราถือหลักว่าคุณตักน้ำใส่ในตุ่มปรมัยเมศวรวันละถังเดี๋ยวมันก็เต็ม
รัก รักนานๆครับ อ่า ครับผม
เอาเป็นว่าตอนหน้าพบกัน
ได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลับมาพบกันตอนหน้าครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการปรมัยเมศวรเพิ่งเป็นรายการใหม่ ขอแจมนิดนึง ขอฝาก
ครับ
รายการปรมัยเมศวร
ครับผม
เว็บไซต์ปรมัยเมศวรปรมัยเมศวร
ครับ
.com
ครับ
ฝากไว้ในอ้อมใจฝากไว้ในสายตาคุณฝากไว้ในความคิดของทุกคน
ครับ ครับ ครับ
ถ้ารายการนี้มันมีเศษเสี้ยวที่เป็นสิ่งดีมีประโยชน์ต่อทุกคนมีประโยชน์ต่อครอบครัวคุณ
ครับ ครับ
ขอให้ติดตามขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นปัญหากำลังใจให้หน่อย